สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาทำคลิปวิดีโอในการแกะสลักแอปเปิลนะคะ นี่แอปเปิลนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแกะแบบที่1นะคะ คือแบบใช้รับประทานแบบง่ายๆนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ หนู ผ่าครึ่งค่ะลูก ผ่าครึ่งเสร็จมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม ต่อไปเราผ่าอีกครึ่งหนึ่งนะคะ และตรงนี้นะคะ นักเรียนนะคะ เอาออกนะลูก ดูนะ ได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมลูก อีกอันที่เรายังไม่ใช้นะคะ เราแช่น้ำเกลือนะคะ น้ำเกลืออยู่ตรงนี้นะลูก แช่น้ำเกลือ แช่น้ำเกลือเพื่อไม่ให้ผิวของแอปเปิลนะคะ มีความดำนะคะ เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูแบบที่1นะลูก แบบที่1นะคะ ขั้นตอนแรกเลย พอเราได้อย่างนี้แล้ว เราผ่าอีกครึ่งหนึ่งค่ะ ครึ่งนี้เสร็จตัดตรงนี้ มันตั้งได้นะคะ มีดแกะสลักนะคะ ครูก็ใช้มีดสีส้มเหมือนกับนักเรียนเลย อันแรกนะคะ เริ่มจากการ เหมือนเดิม คือการตัดนะคะ โค้ง นะคะ มนตรงนี้นิดนึงที่ตูดนะคะ มนหน่อย อันนี้นะคะ พอได้เราได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะคะ ต่อมาค่ะ ดูนะคะ หันตูดนะคะ หรือว่าก็เรียกว่าหันโคนนะคะ ตรงนี้นะลูกที่มนๆอ่ะ ตรงข้ามกับเรานะคะ แล้วเราก็ สับนี้กรีด นะคะ กรีดแนวเฉียงนะลูก เฉียงมีดอย่างนี้ ไปเฉียงมีดอย่างนี้นะคะ ได้แล้วนะคะ ต่อไปเฉียงเข้ามาอย่างนี้ เอียงมีดนะคะลูก นี่ นะคะ อีกข้างหนึ่งนะคะ เฉียงไป เรียบร้อยนะคะ นี่คือการแกะสลักแอปเปิลนะคะ แบบที่1นะคะลูก โอเคนะคะ แบบที่2นะคะ นักเรียนก็คือที่เราเคยเรียนไปแล้วนะคะ คือแบบใบไม้ฉลุลายหรือว่าฉลุลายนั่นเองนะคะ ฉลุลายนะคะทำเหมือนกันเลย เฉียงนะคะ เอามีดนะคะ เฉียงเหมือนเดิม โค้งตรงนี้เป็นเหลี่ยมนะคะ นักเรียนโค้งนิดนึงนะลูก ตรงนี้นิดนึงค่ะ ให้มันดูเป็นใบไม้นะคะ พอเราได้แล้วนะคะ สรุปลายนะคะนักเรียน เหมือนเดิมค่ะ มีดนะคะเฉียงนี่ เอียง ตรงนี้นะคะ ประคบกัน ต่อไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ต่อไปเฉียงนะลูก ไม่ใช่แนวตรงนะคะ เสร็จแล้วปลายออกมานิดนึง นี่คือแบบที่2นะคะ แบบฉลุลายนะคะ โอเคนะคะ แบบที่3ค่ะ แบบที่3นะลูก จะเป็นประมาณนี้นะคะ แบบที่3ของเราตัดนะคะ ฝั่งนี้ เฉียงนะลูก มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ เราเฉียงมีดมันจะเป็นอย่างนี้ นะคะ พอเฉียงเสร็จ อีกชิ้นนี้นะคะ แช่น้ำไว้ แล้วก็ชิ้นอีกชิ้นน้ำมาตัดแต่งนะคะนักเรียน โค้งตรงนี้นะลูก เห็นนี้ไหม ขูโค้งนะคะ ขูโค้ง มันจะเป็นใบไม้อีก ตรงนี้แต่งนิดนึง นี่มนหน่อย โอเค ตรงนี้ถ้าสมมุติว่าเขาตั้งไม่ได้ เราสามารถตัดแต่งได้นิดนึงนะคะ แบบที่3นะคะ ก็คือเซาะร่องแหลมนะคะ ดูนะลูก เอาโคนนะคะ ตรงข้ามกับตัวเรานะคะลูก ตั้งมีดนะคะ สังเกตตอนที่ครูตั้งมีดนะลูก นะคะ ไปเหมือนเดิมเลย หงายมีด เฉียงนิดนึงนะลูก หงาย คว่ำมีด หงายมีด คว่ำมีด หงายมีด คว่ำมีด หงายมีด คว่ำมีด นี่ค่ะ เสร็จแล้วแบบที่3นะคะ แบบเซาะร่องแหลมนะคะนักเรียน ค่ะแบบที่4นะคะก็คือการแกะแอปเปิลกระต่ายนะคะ เราได้ครึ่งซีกนี้ใช่ไหมลูกเราตัดแต่งค่ะ แค่นี้นะคะแล้วก็ตัดแต่งตรงนี้นิดนึง เสร็จแล้ว ดูนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะลูกเราตัดตรงนี้นะคะ นิดนึง เห็นไหม ดึงออกมานะคะค่อยๆตัดนะลูกค่อยๆตัดนะคะ ตรงนี้แต่งนิดหน่อย เป็นกระต่ายละ นี่นะคะแบบที่4นะคะแอปเปิลกระต่ายนะคะ